สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกของ coupang แบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปเปิดตัวแอปของ coupang ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราสังเกตมุม ข้างล่างขวามือนะครับ จะมีเหมือนกันรูปคนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปสังเกตตรงนี้นะครับนะครับ เราก็ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็กรอกอีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่านแล้วก็เข้าระบบได้เลย แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ เราต้องสมัครสมาชิกก่อน แล้วกดตรงนี้นะครับ สมัครสมาชิก ช่องแรกตรงนี้นะครับ ให้กรอกอีเมลนะครับ ถ้าเรายังไม่มีอีเมล ให้เราไปสมัคร อีเมลก่อน พอหลังจากได้อีเมลแล้วค่อยมาสมัคร coupang นะครับ ช่องนี้กรอกอีเมล ถัดมาช่องที่สองตรงนี้กรอก รหัสผ่านนะครับ ก็คือรหัสที่เราจะเข้าระบบ ช่องที่สามตรงนี้ก็เป็นชื่อนะครับ เวลา เราจะตั้งชื่อจะเป็นชื่อเราก็ได้ หรือจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้นะครับ เวลา พนักงานส่งสินค้ามาส่งสินค้าให้เราเขาก็จะพิมพ์ชื่อตรงนี้นะครับ เวลามาส่งสินค้า ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเบอร์ของเกาหลีเท่านั้นนะครับ ถ้าอยู่ที่ไทยไม่สามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเรามีอีเมลแล้วก็กรอกอีเมลได้เลย สังเกตนะครับ อีเมลที่ เรายังไม่เคยสมัครก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีเมลไหนที่ใช้ไม่ได้หรือว่าสมัครไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับ เราต้องเปลี่ยนอีเมลใหม่ ถัดมานะครับ จะเป็นช่องรหัสผ่านตรงนี้ การตั้งรหัสผ่านนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ผมแนะนำ ต้องมี ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหนึ่งตัว หลังจากนั้นต่อด้วยตัวเลขนะครับ จะเอาเลขไหนก็ได้ ลองคิดดูนะครับ แล้วก็ ดูนะครับ จะมีสามข้อย่อยๆตรงนี้ อันที่เป็นกากบาท ถ้าเรากรอกรหัสผ่านไปแล้ว ไอ้ตรงนี้นะครับ ขึ้นสีแดง แสดงว่ารหัสผ่านตรงนั้นใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่ะ ผมจะทำให้ดู อ่า ผมจะตั้งแบบ นี่อย่างนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ครับไอ้สามข้อย่อยๆตรงนี้นะครับต้องขึ้นสีเขียวทั้งหมด รหัสผ่านของเราถึงจะ สามารถใช้งานได้สามารถสมัครได้นะครับ อย่าลืมนะครับต้องมี ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวพิมพ์เล็กหนึ่งตัวแล้วก็ประกอบด้วยตัวเลขนะครับ นี่ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ หลังจากที่เรากรอก รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับตรงนี้จะขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วก็มีตัวหนังสือสีเขียวๆตรงนี้ขึ้นแสดงว่า รหัสผ่านตรงนี้ของเราใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกข้างหลังนี้ด้วย เราก็จะมีเครื่องหมายถูกสองข้อนะครับก็จะมีอีเมลแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ใช้ได้ต่อไปชื่อนะครับจะเป็นชื่อ จริงหรือชื่อเล่นก็ได้ของเราก็ได้นะครับอ่า อันนี้ผมก็จะเอาชื่อนะครับกรอกชื่อลงไปต่อไปก็ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ เบอร์เกาหลีนะครับ หลังจากที่เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเอา นิ้วของเรานะครับแตะบริเวณพื้นที่ว่างๆลองดูนะครับว่าหมายเลขของเรา ถูกสมัครไปหรือยังถูกใช้งานไปแล้วหรือยังนะครับถ้า ยังไม่ได้ถูกใช้งานไปหรือยังไม่ได้เคยสมัครนะครับก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ นะครับ สังเกตนะครับเครื่องหมายถูกต้องขึ้นทุกช่องสี่ช่องนี้นะครับแล้วก็จะมีสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับอ่า ถ้าครบแล้วนะครับกดตรงนี้เลยสีน้ำเงินนะครับกดไปเลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สีน้ำเงิน โอเค ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับหน้านี้คือ หน้าที่เราสมัครเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราเป็นสมาชิก ของ coupang หรือว่าเราสามารถที่จะทำการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสั่งซื้อสินค้าใน coupang นะครับในคลิปถัดไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ ให้มาดูมุมข้างล่างตรงนี้นะครับให้กดไปที่รูปบ้านตรงนี้เลยนะครับนี่ เราก็จะมาอันนี้คือหน้าหลักนะครับหน้าหลักของ coupang ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสินค้านะครับหมวดหมู่สินค้า อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่อยู่หน้าหน้าหลักเลยนะครับ เราสามารถที่จะทำการค้นหาในนี้ได้เลย จะค้นข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีชื่อเฉพาะแล้วก็ค้นข้างบนตรงนี้เลยก็ได้ หรือเราอยากจะเลื่อนดูเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ หมวดหมู่ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ นะครับ ถ้าหาตรงไหนไม่เจอหรือไม่รู้จะกลับไป หน้าหลักยังไงก็เนี่ยครับ รูปบ้านครับ ง่ายๆ นี่เลย แล้วก็เลื่อนดู สินค้ามีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ใน coupang สามารถที่จะทำการเลือกซื้อ สินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการสมัคร สมาชิก coupang แบบง่ายๆก็เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือน ต่อไปผมก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ ทุกคนที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าแต่ว่ายังติดปัญหาหรือว่ามีปัญหาตรงไหนก็พิมพ์คำถามไว้ ข้างล่างนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามให้ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะทยอยอัดคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ